สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน นี่พระอาทิตย์นะ ไม่ใช่พระจันทร์จ้ะ มีใครเคยรู้สึกขัดใจที่เห็นดอกแพรเซี่ยงไฮ้หรือว่าดอกคุณนายตื่นสาย มันบานช้า เรามาทดลองกันไหมให้มันบานอย่างรวดเร็วทันใจเรา มันมีวิธีนะเพื่อนๆ มาลองทำกันดู เมื่อนำดอกแพรเซี่ยงไฮ้หรือว่าดอกคุณนายตื่นสายที่ยังตูมหรือยังบานไม่เต็มที่นำไปลอยในน้ำที่วางไว้ใต้แสงแดด ปรากฏว่าดอกไม้เหล่านั้นจะบานค่ะ เนื่องจากว่าดอกแพรเซี่ยงไฮ้นางมีคุณสมบัติที่พิเศษและตอบสนองต่อแสงแดดอย่างชัดเจนค่ะ ดอกแพรเซี่ยงไฮ้หรือว่าดอกคุณนายตื่นสาย เป็นดอกไม้ที่ขึ้นชื่อว่าตื่นสายจ้ะ คือจะบานเมื่อได้รับแสงแดดเต็มที่ในตอนเช้าหรือว่าสาย แล้วก็จะหุบดอกลงเมื่อตกเย็นหรือว่าไม่มีแสงแดด ดังนั้นเมื่อดอกยังตูมอยู่ แล้วถูกนำไปวางในแสงแดดจัด ก็จะเป็นการกระตุ้นให้กระบวนการบานเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนั่นเองจ้ะ การลอยน้ำก็เช่นกันนะคะ มันจะช่วยให้ดอกของแพรเซี่ยงไฮ้ได้รับความชื้นและก็น้ำอย่างต่อเนื่อง ทำให้เซลล์ในกลีบดอกไม่เหี่ยวเฉา และมีแรงดันเพียงพอที่จะขยายตัวจนบานได้เต็มที่ แสงแดดจะช่วยให้ดอกไม้สังเคราะห์แสงได้ดีขึ้น และทำให้ได้สีของดอกที่บานออกมา มีความสดใสสวยงาม ดอกใหญ่โตมากขึ้นเลยค่ะ การกระทำเช่นนี้เป็นการจำลองสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการบานของดอกแพรเซี่ยงไฮ้ คือมีทั้งแสงแดดที่เข้มข้นและน้ำหล่อเลี้ยง จึงมีแนวโน้มสูงมากที่จะเห็นดอกบานในเวลาไม่นานค่ะ แต่ว่าเจ้าดอกแพรเซี่ยงไฮ้เนี่ยมันมักจะบานอยู่ได้เพียงแค่หนึ่งวันเท่านั้น โดยปกติจะเริ่มบานตอนเช้า เมื่อได้รับแสงแดดจัดๆ และจะค่อยๆหุบลงในช่วงบ่ายหรือว่าช่วงเย็น แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ต้นแพรเซี่ยงไฮ้เขาจะออกดอกใหม่ได้เรื่อยๆค่ะ ตลอดทั้งวันในแต่ละกิ่งนะคะ ซึ่งทำให้เราสามารถชื่นชมดอกสวยๆของแพรเซี่ยงไฮ้ได้ตลอดทั้งช่วงฤดูร้อนจนถึงฤดูฝนเลยค่ะ หรือจะบอกว่าตลอดทั้งปีก็ได้นะ รู้ไหมไอเดียการเด็ดดอกไม้ลอยน้ำแบบเนี้ยมีประโยชน์ในการนำไปตกแต่งบ้านและสวนให้เป็นธรรมชาติ อีกทั้งยังสามารถนำไปจัดเป็นพานดอกไม้ หรือนำดอกมาผสมในสบู่เทียนหอมก็สวยงามมีสีสันนะ จะตากแห้งทำสมุดภาพการ์ดอวยพรหรือแต่งกล่องของขวัญยังได้เลย กราบขอบคุณสำหรับการกดติดตามรับชม ไลค์ คอมเมนต์ และถ้าหากคลิปนี้สวยงามมีประโยชน์ โปรดกดแชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นได้ดูด้วยนะคะ เนี่ยเห็นไหมเพิ่งเด็ดไปเมื่อสักครู่ ดอกตูมออกมาเพียบอีกแล้ว